จบละ
เร็วกว่านี้คิริโตะมันวิ่งเร็วไม่ได้นะมันผีมาผีมา โอ้
เดี๋ยวว่าตายอีกแล้วอ่ะ
มิวตายดิมิวไม่มี
รอไปห้าเวคอหน่อยวะ เฮ้ยมาแล้วว่ะ ชั้นที่เรียกได้ว่าเป็นชั้นเพลงแจ๊สเบาๆหูว่ะ เฮ้ยไอ้เชี่ย โอ้โหหยก หยก โคตรเหมือนเลยว่าหยก ไม่ใช่เลยอะหยก พี่ว่ามันใช่เลยอะเนี่ยประชาตรีประชาตรีนั่งอยู่แช่แล้ว กูอยู่ไหนแล้วเนี่ย แล้วกูวิ่งไม่ได้ โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดินกับเบาๆหน่อยดิไอ้ ปั่นล้อพ่อปั่นล้อ หยกวิ่งนี่เชี่ยมากเลยหยกหยกวิ่งนี้หยกหยกวิ่งนี้ หยกวิ่งวิ่งไปดูดิวิ่งไปทางนู้นดิหยกวิ่งไปทางนู้นดิหยกวิ่งไปทางนู้นดิ What crunchy you talk เอาแล้วกันกี่คนแล้ววะนะอะ อุ้ย เข้าไปไม่รอผมโอ้ โอ้ What the fuck เฮ้ย เฮ้ย อ้ว
เดิม
คุณตายเพราะสาเหตุที่ฉันจำไม่ได้ นี่ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นไอ้เชี่ยตายแบบบั๊กว่ะ ผีตัวเดิมตัวเก่าตัวแก่ อุ้ยผีผีผี หลบตู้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  มาแบบ combo แพ็คคู่ เฮ้ย ambush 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 โอ้โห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  โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห อะไรวะแม่งบั๊กติดประตูเออแม่งไม่วิ่งไปด้วย โอ้โห โฟตัน โฟตันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปโฟตันซื้อหน่อยวะ แล้วกูอยู่ไหนแล้ววะโฟตันพี่อยู่ไหนแล้ว เฮ้ยเฮียไปอีกแล้ว ambush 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 เชี่ย ambush แม่งติดประตูโฟตอนมีเงินปะอย่าเพิ่งเกิดสบาย มีเงินก็ใช้ดิวะ งกไปทำไม เอาวะ เฮ้ย ไอตัวนี้มองอย่าให้มันเข้าใกล้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮ่า กูจะเปิดประตูไง กูจะเปิดประตูไงไอตัวนี้ต้องมองครับผู้ชม โอ้ เปิดประตู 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 โอ้เย้ มองมองมันไป มองมันไป เปิดประตู เปิดประตู เสียงอะไรวะ ถ้าคุณเห็นไฟกระพริบในสีที่ปิดประตูอย่าผ่านประตูโดยเร็วโดยไม่ยืนยันโอ้แม่งมีหลายตัวซะด้วยแต่ไม่เป็นไรกูมีตังค์กูมีตังค์กูทำอะไรก็ได้ โอเค so let's go bro easy easy พี่จะผ่านไปให้ได้ สถิติเก่าคือสี่สิบประตู โอ้ยอ้างว่า <laughs> อ้างว่าคุณเห็นแล้วอ้างอ้างไม่เห็นกูอะไรอ่ะโดนอีกแล้วว่ะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมอะรวยมากความเป็นจริงแล้วอะนะคือไอ้ตัวไอ้ตัวเมื่อกี้เนี่ยคือเราห้ามมองมันเว้ยซึ่งเราก็ เจอแต่ตัวแปลกๆไปเฮ้ย อุ้ยโอ้ โอ้ อุ้ย อุ้ยเอ้า เอ้าเอ้า what what game game is broken.